เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาวชุติมาบุญแต่ง ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านชำสมอ ที่ตั้ง หมู่ที่เจ็ด ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดิฉันได้รับหน้าที่ให้เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม โดยมีจุดมุ่งหมายการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้สอดคล้องตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมุ่งเน้นเด็กเป็นสำคัญ และส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านให้เหมาะสมตามวัย ผ่านการจัดกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมหลักดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเล่นตามมุม ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และ หก กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ จากการสังเกตพฤติกรรมของเด็กชั้นอนุบาลปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น พบว่าเด็กมีความสนใจในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัว การเปลี่ยนแปลงและความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ อีกทั้งเด็กยังไม่รู้จักการจัดกลุ่ม หรือการแยกประเภทของสิ่งต่างๆ ซึ่งเด็กควรมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก เพื่อสะดวกต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ดิฉันจึงเกิดแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในหน่วยคมนาคม เรื่องการจำแนกประเภทของยานพาหนะและเส้นทางคมนาคม โดยแบ่งการจำแนกประเภทของยานพาหนะและเส้นทางคมนาคมออกเป็นสามประเภท ประกอบไปด้วย คมนาคมทางบก คมนาคมทางน้ำ และคมนาคมทางอากาศค่ะ จากสภาพปัญหาดังกล่าวนะคะ ดิฉันจึงได้ออกแบบกิจกรรม และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย ในหน่วยคมนาคม เรื่องการจำแนกประเภทของยานพาหนะและเส้นทางคมนาคมค่ะ โดยจัดให้มีความสอดคล้องและเหมาะสมกับพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็ก ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ โดยใช้กระบวนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยมุ่งเน้นผู้เรียน ให้ได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ผ่านการไตร่ตรอง จากกระบวนการเสริมประสบการณ์ใหม่ เชื่อมโยงความรู้จากประสบการณ์เดิม การทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม การนำเสนอข้อมูล และมีความกล้าแสดงออกค่ะ โดยครูจะมีบทบาทในการอำนวยความสะดวก และจัดเตรียมสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก ด้วยกิจกรรมและสื่อการสอนที่หลากหลายค่ะ ดิฉันได้ออกแบบกิจกรรมเสริมประสบการณ์ไว้ดังนี้นะคะ โดยเริ่มขั้นนำโดยการใช้เพลงคมนาคม เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดความสนใจ พร้อมกับทำท่าทางประกอบเพลง และมีการเคาะจังหวะประกอบเพลงนะคะ เพื่อให้เด็กเกิดความสนุกสนาน มีการให้เด็กและครูร่วมสนทนาเกี่ยวกับเนื้อหาในเพลง ว่าในเพลงคมนาคม มียานพาหนะอะไรบ้าง และใช้และมีเส้นทางคมนาคมอะไรบ้างนะคะ ครูก็จะใช้คำถามดังนี้ค่ะ ในเพลงมีเส้นทางคมนาคมกี่ทาง ในเพลงมียานพาหนะอะไรบ้าง เพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่ขั้นสอนค่ะ ในช่วงของขั้นสอน ครูได้ใช้สื่อชาร์ตภาพ เส้นทางคมนาคมและยานพาหนะ นอกจากชาร์ตภาพจะเป็นสื่อให้ความรู้ ยังสามารถต่อเติมภาพ เป็นชาร์ตเกมได้ ในระหว่างขั้นสอน เด็กและครูมีการร่วมสนทนาเชื่อมโยงการใช้ยานพาหนะเดินทางมาโรงเรียน จากบ้านมาโรงเรียนนั้น เด็กๆใช้ยานพาหนะอะไร โดยครูมีการยกตัวอย่างชื่อยานพาหนะที่ครูใช้เดินทางมาโรงเรียน พร้อมสุ่มถามเด็กโดยใช้คำถามดังนี้ เด็กๆใช้ยานพาหนะอะไรเดินทางมาโรงเรียนคะ ยานพาหนะที่เด็กๆใช้เดินทางมาโรงเรียนเป็นยานพาหนะที่ใช้บนเส้นทางคมนาคมใด โดยในขั้นสอนครูจะขอตัวแทนเด็กห้าคน ที่มีพฤติกรรมเรียบร้อย ออกมาเล่นเกมแยกประเภทยานพาหนะและเส้นทางคมนาคม โดยเติมภาพยานพาหนะที่หายไป บนชาร์ตภาพเส้นทางคมนาคมและยานพาหนะค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดความสนใจในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ จากนั้นครูก็จะแบ่งเด็กออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน เพื่อทำกิจกรรมแยกประเภทของเส้นทางคมนาคมและยานพาหนะค่ะ ครูได้อธิบายวิธีการทำกิจกรรมการจำแนกและจัดกลุ่มยานพาหนะทางอากาศ แยกจำแนกและจัดกลุ่มยานพาหนะทางบก และยานพาหนะทางน้ำ และให้เด็กส่งตัวแทนมากลุ่มละหนึ่งคน ออกมารับอุปกรณ์ในการทำกิจกรรม โดยครูจะเปิดโอกาสให้เด็กได้ระดมความคิดเห็นออกแบบวางแผนในการทำกิจกรรมของกลุ่มตัวเองค่ะ มีการแบ่งหน้าที่และทำกิจกรรมร่วมกัน โดยครูคอยให้คำแนะนำช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆ เมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วเด็กแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานของกลุ่มตนเอง โดยมีเพื่อนๆคอยสังเกตและตรวจสอบความถูกต้องร่วมกันกับครูค่ะ ในส่วนของขั้นสรุปนั้น เด็กๆและครูก็จะได้สนทนาและทบทวนร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เด็กและครูจะร่วมกันทบทวนสรุปการเรียนรู้ โดยการที่ครูใช้คำถามกับเด็ก ได้แก่ เส้นทางคมนาคมมีกี่ทาง และมีเส้นทางคมนาคมใดบ้าง คมนาคมทางอากาศมียานพาหนะอะไรบ้าง คมนาคมทางบกมียานพาหนะอะไรบ้าง และคมนาคมทางน้ำมียานพาหนะอะไรบ้าง และพอหลังจากจบคำถามคำถามแล้ว แล้วก็สรุปการเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว เด็กและครูก็จะร่วมกันร้องเพลงคมนาคม พร้อมทำท่าทางประกอบเพลงอีกครั้ง เพื่อเป็นการทบทวนสรุปการเรียนรู้ปิดท้ายการจัดกิจกรรมค่ะ ทั้งนี้เด็กได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมตามวัย สามารถจำแนกและจัดกลุ่มของสิ่งต่างๆได้ มีความคิดรวบยอดเกี่ยวกับการจำแนกประเภทของยานพาหนะและเส้นทางคมนาคม มีความกล้าแสดงออก สนทนาโต้ตอบแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ฟัง ร่วมกับเพื่อนและครูได้เป็นอย่างดี และรู้จักการแก้ปัญหา สำหรับในวันนี้ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ